สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nara Tarot ของเรานะคะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงความรักให้กับชาวราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคมปี 2565 นี้ เป็นพลังงานรวมค่ะ แล้วก็นกเปิดไพ่แบบศาสตร์ตะวันตกนะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะว่าพลังงานความรักของชาวราศีตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะ Seven of Pentacles นะคะ Eight of Cups คุณไป รู้สึกดีกับใครสักคนหรือเปล่านะคะ คุณกำลังมีความรัก มีการเริ่มต้นใหม่นะคะ ห้าถ้วย การเริ่มต้นใหม่ในที่นี้อาจจะเป็นคนเก่ากลับมาเริ่มต้นใหม่ หรือว่าเป็นคนใหม่ไปเลยก็ได้ที่เริ่มต้นสานความสัมพันธ์กันนะ คุณและเขาอาจจะมีความแตกต่างกันมากๆนะคะ ต่างกันด้วยวัยนะคะ ด้วยเชื้อชาติ ศาสนาวัฒนธรรมเนาะ คุณทนุถนอมความรักครั้งนี้ นะคะ คุณเห็นค่ากับความรักครั้งนี้มากๆ คุณรู้สึกดีนะคะ คุณมีความรัก ที่เปี่ยมล้นให้กับคนคนนี้นะ ขอดูนะคะว่าความรักของคุณในช่วง นี้เป็นยังไงบ้าง คิงถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะเกี่ยวข้องกับชาวธาตุดินนะ พฤษภกันมังกร ชาวธาตุน้ำกรกฎพิจิกมีนค่ะ ชาวราศีสิงห์ คนต่างชาติต่างถิ่นแดนไกลได้นะคะ ความรักของคุณในตอนนี้นะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์เก่าๆกลับมาก็เหมือนกับว่ากลับมาพยายามมากๆเลยนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ พยายามที่จะให้มันไปต่อในทิศทางที่ดี เป็นความสัมพันธ์ที่มั่นคงขึ้นนะคะ ยังรักยัง ต้องการกันและกันอยู่ นะ ขอดูนะคะว่า พลังงานของเขาคนนั้นนะคะ คนที่ชาวราศี ตุลนึกถึงเป็นยังไงบ้างนะคะ คุณอาจจะเจอกันผ่านเครื่องมือสื่อสารเนาะ Four of Pentacles นะคะ Seven of Wands Two of Pentacles นะ อาจจะเป็นความสัมพันธ์เก่าๆจริงๆด้วยนะคะ ที่กลับเข้ามานะคะ พยายามอีกครั้งในความสัมพันธ์นี้เนาะ พยายามทั้งคู่นะคะ เพราะว่า ยังไม่อยากที่จะเสียความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ ยังหวงแหนความสัมพันธ์นี้กันมากๆอยู่นะคะ ทั้งคุณและเขานะ ถ้าเป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆเลยเนี่ย นกมองว่าคุณและเขาก็ต้องปรับตัวนะคะ หรือต้องพยายามในความสัมพันธ์นี้หลายอย่างเช่นกันนะ ก็พยายามทั้งคู่นะ ไม่ได้ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้นะคะ ขอดูสิคะว่า คุณรู้สึกอย่างไรกับเขาบ้างคะ 8 ดาบเนาะ บางท่านบางคนนะคะ เป็นชาวธาตุลมเมถุนตุลกุมหรือว่าเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ มีชาวธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนูนะ คุณรอคอยเขาค่ะ ถ้าเป็นรักทางไกลเนี่ย คุณก็ยังไม่ถอดใจจากความสัมพันธ์นี้นะคะ คุณรอคอยที่จะ ได้เจอกันนะ รอคอยการเดินทางของเขานะ นกมองว่าคุณรู้สึกผูกพันกับคนคนนี้มากๆนะ ถ้าเป็นคนเก่าคุณก็รอนะ รอที่เขาจะกลับมา แต่แน่นอนนะ บางท่านบางคนคือกลับมาแล้ว กลับมาเริ่มต้นกันใหม่แล้วนะ ผูกพันกับคนคนนี้อย่างบอกไม่ถูกเนาะ ขอดูสิคะว่าเขามีข้อความอะไรอยากบอกให้กับคุณบ้างคะชาวราศีตุล เขาก็รักคุณนะ Justice เขาจริงจังนะคะ เขาอยากชัดเจนกับคุณนะคะ อยากจะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันถูกต้อง ให้มันชัดเจน เขาจริงจังกับคุณมากๆ เขาอยากดูแล อยาก support คุณนะคะ คนคนนี้ เขาอยากจะทุ่มเทให้กับคุณมากๆนะ ถ้าคุณเป็นรักทางไกลนะคะ รู้สึกว่าเขาน่าจะอยากบอกให้คุณรับรู้ว่าเนี่ยรอเขานิดนึงเนาะ มันอาจจะต้องใช้เวลานะคะกับความสัมพันธ์นี้ แต่แน่นอนเขาจะทำทุกอย่างนะคะ ให้มันชัดเจนนะ ความสัมพันธ์นี้ก็คือเขาอยากจะสร้างครอบครัวกับคุณนะ เขาทุ่มเทมากๆนะคะ กับความสัมพันธ์นี้ แล้วก็เขาจริงจังกับคุณมากๆ นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีตุลด้วยกันก็ได้นะ เดี๋ยวนกขอเก็บไพ่ก่อน เรามาดูกันค่ะว่า แนวโน้มความสัมพันธ์ สิ่งที่เขาจะทำดีกว่ามา สิ่งที่เขาจะทำนะคะ เขาจะทำอย่างไรต่อนะคะ กับ ชาวราศีตุลบ้าง เขาจะทำอย่างไรนะคะ Ten of Swords นะคะ The World ค่ะ Three of Swords Nine of Swords โอเค Five of Wands คือนกจะบอกว่าคนคนนี้นะ เขาพยายามกับคุณมากๆเลยนะ เขารู้สึกว่าคุณใช่สำหรับเขานะ คุณอาจจะมีอุปสรรคปัญหาในความสัมพันธ์แน่นอนนะ แต่ละคนไม่เหมือนกัน Three of Swords อาจจะไม่ใช่แค่มือที่3อย่างเดียว อาจจะเป็น หมายถึงว่าอาจจะไม่ใช่แค่เรื่องชู้สาวอย่างเดียว อาจจะเป็นสถานการณ์ ระยะทาง เวลานะคะ ความยากลำบากในความสัมพันธ์ก็ได้ที่มา กั้นกลางของ ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและเขานะคะ แต่คนคนนี้นะคะนะเขาไม่ยอมแพ้แน่นอนกับความสัมพันธ์นี้คุณอาจจะเคยจบกันไปแล้ว แต่เขาก็จะพยายามอีกครั้งนะคะ ในความสัมพันธ์นี้จะกลับมาพยายามอีกครั้งหนึ่ง แต่ถ้าคุณอยู่ในความสัมพันธ์อยู่แล้วเนี่ย นกมองว่า เขาสู้นะคะกับความสัมพันธ์นี้10ดาบอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ยาก อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้ง่าย เหมือนมันติดขัดอะไร เหมือนมันจะไปต่อไม่ได้นะคะ Justice แต่คนคนนี้เขาตัดสินใจแล้วนะคะว่าเขาจะ ทำให้ความสัมพันธ์นี้นะ คือเขาจริงจังอะนะเขาอยากชัดเจนกับคุณ เขาจะทำให้มันถูกต้องให้มันชัดเจนให้ได้นะคะ สิ่งที่เขาจะทำคือนกมองเห็นถึง คุณค่า นะ คุณค่าที่เขา ชื่นชมคุณนะ มองเห็นถึงสิ่งดีๆที่เขาเห็นจากคุณนะคะ สิ่งที่เขาชื่นชมจากคุณนะ แล้วก็เป็นอะไรที่เขารู้สึกว่าเขาใช่ คนนี้แหละ นะ เขาอยากจะจริงจัง เขาอยากจะชัดเจน แล้วเขาก็พยายามนะคะ ขึ้นFive of Wands เนี่ย นกมองว่า มันยากแหละ มันไม่ได้ง่าย แต่เขาไม่ได้ยอมแพ้อยู่แล้วนะคะ เขาเต็มที่กับความสัมพันธ์นี้นะ ก็มีโอกาสได้เดินทางมาพบมาเจอกันด้วยนะคะ เดี๋ยวนกขอขยาย Three of Swords หน่อยคืออะไรคะ นกมองว่าความสัมพันธ์นี้นะ มีทั้ง เป็นความสัมพันธ์เก่าๆที่เคยหันหลังให้กันไปแล้วนะคะ ก็ได้กลับมาเคลียร์ใจกันอีกครั้งหนึ่ง พยายามต่ออีกครั้งหนึ่งในความสัมพันธ์นี้นะ เขาอาจจะเคยถอยไปเพื่อตั้งหลักหรือว่าไปคิดทบทวนนะคะ ว่าเขาต้องการความสัมพันธ์นี้หรือเปล่า แต่สุดท้ายคือเขาต้องการความสัมพันธ์นี้เนาะ ขอดูนะคะว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ พัฒนาการความสัมพันธ์ของคุณและเขาเป็นอย่างไรบ้างคะ ไนท์ถือกระทานะคะ Two of Swords Seven of Pentacles ค่ะ Eight of Swords แล้วก็ Death นะคะ ชาวราศีพิจิกนะคะ เป็นคุณหมอ เป็นแพทย์ เป็นพยาบาล หรือทำงานอยู่ในสถานที่พยาบาลก็ได้ คนคนนี้ แนวโน้มความสัมพันธ์ ทิศทางความสัมพันธ์ของคุณและเขานะ เจ็ดถ้วย เป็นความสัมพันธ์ที่ อาจจะไม่ง่าย ต้องบอกอย่างนี้นะ ไม่ง่าย บางท่านบางคนจบกันไปแล้ว แต่ก็ยังคาดหวังในความสัมพันธ์นี้ ยังรู้สึกดีกับความสัมพันธ์นี้มากๆนะ ยังไม่อยากปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปนะคะ นกมองว่าก็คุณและเขามีโอกาสได้กลับมาแน่นอนนะคะ ในความสัมพันธ์นี้ บางคนก็กลับมาแล้วนะคะ คุณมาชมคลิปนี้อาจจะเป็นช่วงระหว่างที่คุณกลับมาเริ่มต้นใหม่กันแล้วก็ได้นะ แต่สำหรับคนที่เป็นความสัมพันธ์ใหม่ๆบอกเลยนะคะ ความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ง่ายแต่คุณและเขาไม่ได้ยอมแพ้นะรู้สึกว่าคุณและเขาก็ยังจะพยายามกันทั้งคู่นะแล้วก็เป็นไปในทิศทางที่ดีด้วยนะคือทนุถนอมความสัมพันธ์นี้นะคะไม่ปล่อยความสัมพันธ์นี้ไปมองเห็นคุณค่าและความสำคัญ ของความสัมพันธ์นี้มากๆนะคะทั้งคุณและเขา King of Cup มี ความรักอยู่ในนั้นนะไม่ยอมแพ้นะคะ5ถ้วยสิ่งที่ยากลำบากอาจจะทำให้คุณรู้สึก มองไม่เห็นทางในความสัมพันธ์อาจจะ ทำให้คุณรู้สึกสับสนเอ๊ะจะไปต่อดีไหมจะสู้ต่อดีไหมหรือจะ ไม่ไปต่อแล้วดีแต่สุดท้ายนะคะนกรู้สึกว่าคุณทั้งคู่อ่ะยังพยายามต่อกันทั้งคู่นะ เป็นเหมือนกับความรักที่ต้องพยายามอะพยายามในที่นี้ไม่ใช่ว่าไม่รักกันนะพยายามในเรื่องของอุปสรรคนะคะความยากเนาะในความสัมพันธ์ ขอดูว่าไพ่อยากบอกอยากแนะนำอะไรให้กับคุณบ้างคะ1เหรียญค่ะเห็นไหม เป็นความสัมพันธ์ที่ มั่นคงได้นะคะมีความหนักแน่นมั่นคงให้กันและกัน มีโอกาสได้พัฒนาความสัมพันธ์นี้ค่ะเห็นไหมความรักของคุณไม่ได้ง่ายนะ Strength ขึ้นมา Devil แต่แรงดึงดูดก็ไม่น้อยด้วยเช่นกันนะคะคุณและเขานะคะมีทั้งความปรารถนาความพิศวาสแรงดึงดูดที่มันมีต่อกันมากๆนะ Devil ใบเนี้ย ไม่ว่ายากแค่ไหนก็พยายามกันทั้งคู่นะว้าว10เหรียญนะคะ ไพ่บอกว่าแน่นอนนะคะ ความพยายามของคุณทั้งคู่นะคะไม่สูญเปล่านะคุณจะ ได้สมหวังกับความรักครั้งนี้แน่นอนคุณกับเขานะคะ จะได้มีโอกาสนะคะใช้ชีวิตครอบครัวร่วมกันนะขึ้น10เหรียญนะความอุดมสมบูรณ์จะเกิดขึ้นกับคุณนะคะ ว้าว โอ้โห มองว่าคุณและเขานะคะเป็น คู่บุญคู่บารมีกันเลยนะคะขึ้น The Empress อีกนะคะใต้สำรับคือดีมากๆนะทุกคนนะ ไพ่บอกว่า คุณเป็นที่รักของเขานะคะแน่นอนคุณ คู่ควรแก่การที่จะถูกรักนะคะถูกดูแลเอาใจใส่ดุจเจ้าหญิงนะคะ เนาะ10เหรียญนะคะเป็นความอุดมสมบูรณ์ทางหน้าที่การงานทาง ทรัพย์สินการเป็นอยู่ความสุขสบายนะคะ10ถ้วยนะคะความสุขทางใจนะคะเนาะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ มีความสุขเติมเต็มให้กันและกันดูแลซึ่งกันและกันนะ คือแน่นอนที่ไพ่อยากจะบอกอยากจะแนะนำคุณก็คือว่า มันอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องใช้ความพยายามแต่แน่นอนความพยายามคุณนะคะ สำเร็จแล้วก็หวานหอมแน่นอนนะ ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับชาวราศีตุลนะ ในช่วงเดือนสิงหาคมนี้นกต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะ ยังไงก็เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสวัสดีค่ะ